มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งนำโดยนายวิชิตชินวงศ์วรกุลรองประธานกรรมการพร้อมด้วยนายธริศโอภาควงศ์ผู้ช่วยกรรมการนำทีมเจ้าหน้าที่แผนกสาธารณภัย และแผนกส่งเสริมการศึกษาและอาชีพฝ่ายสังคมสงเคราะห์ลงพื้นที่แจกจ่ายเครื่องอุปโภคบริโภคในโครงการฟื้นฟูหลังน้ำลด ประกอบด้วยข้าวสารบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปปลากระป๋องน้ำมันน้ำปลาและขนมให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีรวมจำนวนห้าร้อยชุดชุดละสี่ร้อยห้าสิบบาท รวมงบประมาณเป็นเงินทั้งสิ้น สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทโดยมีนายชาติชาตรีธรรมโหรปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลบางตาเถนร่วมในพิธีพร้อมด้วยดอกเตอร์ประภัสราเตชะไพบูลย์อาสาสมัครกิตติมศักดิ์มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งร่วมลงพื้นที่แจกจ่ายและให้กำลังใจแก่ผู้ประสบภัยณองค์การบริหารส่วนตำบลบางตาเถนอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี ขอขอบคุณภาพข่าวคุณเปิ้ลเจ้าหน้าที่ฝ่ายข่าวองค์กรสื่อสารมูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง